aKizt คนเดิมครับ เพิ่มเติมคือผ่านด่านอีกแล้วครับ กับผม aKizt Channal นะครับ วันนี้อยู่กันในเกม AFK Arena นะครับ ด่านที่ ยี่สิบเก้าขีดยี่สิบหก นะครับ โอเค งั้นเราเข้ามาดูเลยนะครับ ว่าใช้ตัวละครอะไรบ้างในการจัดวางทีมในการเล่นนะครับ หนึ่ง น้องเทซี่ครับ สอง ทารินครับ สาม ลูเซียสครับ สี่ โลแวน ห้า ไอซ์นะครับ โอเค งั้นเข้ากันไปดูในเกมเลยนะครับว่า เล่นยังไงนะครับ ด้วยความเร็วคูณสองนะ ปั๊บ โลแวน ไปคุยกับรากมะม่วงก่อนเพื่อนเลย ลูเซียสกลางโล่ หายลง ulti ปุ้ม หมดไปครึ่งหนึ่ง เทซี่หลับเปิดหลับมู ลูเซียสกลางโล่ ปั๊บ ยังไงต่อ หายลง ulti บุ้ม หาย เรียบร้อย ทุกตัวลงไปคุยกับรากมะม่วงเรียบร้อยครับ ผ่านเรียบร้อยนะครับ คราวนี้เข้าไปดูนะครับ การจัดวางตัวละครนะครับ ในด่านที่ ยี่สิบเก้าขีดยี่สิบหก นะครับ ก็จะใช้แถวหน้าบนเป็นเทซี่นะครับ แถวหน้าล่างเป็นทารินนะครับ ส่วนแถวหลังจะเป็นลูเซียนนะครับ ตัวบนนะครับ ส่วนแถวหลังกลางจะเป็นโลแวนนะครับ ส่วนแถวหลังล่างนะครับ จะเป็นไอซ์นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผม aKizt Channal ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ขอบคุณมากๆที่ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ